อ่าคือเราก็ยืนยันเต็มที่ในการสู้คดีใช่ไหมครับพี่
สู้อยู่แล้ว ผมสู้ เพราะทำร้ายร่างกายมันมีปัญหาอะไร นะมันไม่โคตรบาดบาดบาดหมานอะไรนักหนา
โอเคครับผม
อ่ะ
โอเค โอเคนะครับขอบคุณครับ
เออ
พี่ศรีเขาไปแจ้งความได้ไหมครับพี่ตำรวจ
ครับผม
ก็เลยมาคุมตัวไปใช่ไหมฮะ
เออ เออ
โอเคครับโอเคครับ
มีอะไรอยากจะฝากพี่ศรีสุวรรณไหมครับตอนนี้ครับ
เออ
โอเค
ถ้าเจอกันจะจะฝากอะไรถึงพี่ศรีสุวรรณครับ
โอเคขออนุญาตนะครับ
เออ
ครับผมครับผมขออนุญาตนะครับขออนุญาต
นะ ครับ
ก็คือยินดีถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
ใช่ก็ทำร้ายร่างกาย
ครับ
มันไม่ใช่หนักหนามันไม่ใช่โทษคนฆ่าคนตาย นะเออยังดีก็แค่ปรับ
นะครับขออนุญาตนะครับผม
ยืนยันว่าเราไม่ได้มาดักรอทำร้ายร่างกาย
นะ อ่าไปที่สวนท่องทุ่งสองห้องทุ่งสองห้อง
ครับ
ตอนนี้อารมณ์อารมณ์ดีขึ้นยังครับพี่
ครับครับ ครับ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 
ใจเย็นขึ้นแล้วนะครับ
ครับ
ครับ
ผมขออนุญาตครับผม
ครับผมครับพี่ตำรวจครับ
ครับครับ
อันนี้มีทนายไหมครับ